สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกๆกันเนาะวันนี้ อ่า เรามาเช็คความรู้สึกใครคนนั้นของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่อยู่ห่างกันตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เชื่อว่าคุณก็น่าจะอยากรู้นะ พลังงานไพ่วันนี้ถ้าคุณดูแล้วคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดึงดูดให้คุณเข้ามาเจอ ถ้าเราดูแล้วมันรู้สึกเอ๊ะ ขัดความรู้สึกเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณนะ พลังงานไพ่วันนี้ใครคนนั้นของคุณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขา คุณก็ยังคือรอยยิ้มความสุข คุณก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะคะ เขายังมั่นคงกับคุณ แต่ว่าต่อให้ตอนนี้คนคนนี้จะมีความมั่นใจในตัวเองมากแค่ไหนก็ตาม เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากยังไงก็ตามในณนาทีนี้ คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขา คุณทำให้คนที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคงกับกับตัวเองอะ เกิดความหวั่นไหว คิดมาก วิตกกังวล รู้สึก เป็นตัวเล็กตัวน้อยอะค่ะ มีความรู้สึกแบบไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ ตอนนี้พวกคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างคนต่างรอคอย ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ยังเฝ้ารอคอยในการที่จะติดต่อสื่อสาร ถ้าอยู่ห่างกันและเงียบกันไป ความรู้สึกในหน้าไพ่นี้ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคะ เพียงแต่บางครั้งความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณอาจจะเป็นในรูปแบบที่เขามองว่าคุณตอนนี้นิ่งมาก และดูเหมือนมีอีโก้กับเขามากๆ พลังงานของคุณดูยิ่งใหญ่ แล้วการที่จะเข้าหาคุณเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้า ตอนนี้คุณดูถ้าความรู้สึกของเขานะ คุณดูมีความโดดเด่นในตัวเองมากๆ ในการใช้ชีวิต บุคลิกภาพอะไรของคุณยังไงก็ตาม เห็นถึงความมั่นคง เห็นถึงพลังงานความยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ดูมีอีโก้ ดูคุณโฟกัสในชีวิตของคุณ ในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณอยู่ตอนนี้ ความรู้สึกเขาคุณเป็นเดอะซัน แต่แต่เขาเนี่ยเป็นพระจันทร์ดับพระจันทร์มืด ความอึนๆในความรู้สึกตัวเอง ในวันที่มีคุณมันเป็นรอยยิ้มมันเป็นแสงสว่าง มันเป็นความสุข แต่ในวันที่ไม่มีคุณดูสิคะ มันดูเศร้าหมอง มันดูเหมือนสิ้นหวัง คิดถึงค่ะ จากคนที่เคยมั่นใจในตัวเองตอนเนี้ย เหมือนเป็นอะไรที่ตัวเล็กน้อย ตัวเล็กตัวน้อยมากในความรู้สึกเขาขาดความมั่นใจไปเลย สำหรับเขาคนนี้นะคะ เชื่อว่าพลังงานคุณและเขาตอนนี้ต่างคนต่างรอ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นคง ในตัวเองยังไงก็ตาม แต่คุณก็ยังรอคอยเขา เชื่อว่ายังอยากจะติดต่อสื่อสารหากันอยู่ คนคนนี้นะคะ ต่อให้เขาจะไปรู้จักใครมา กี่คนที่เข้ามาในชีวิตเขา หรือเขาจะไปรู้จักใครมาก็ตาม คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขามั่นใจว่าคุณเนี่ย เป็นอะไรที่คู่ควรกับเขา ถ้าเขาจะมีใครสักคน คนคนนั้นต้องเป็นคุณ ที่จะอยู่ในชีวิตอนาคตข้างหน้า เขา เขาคนคนนี้ค่อนข้างชื่นชมในตัวคุณมากๆนะคะ เขาค่อนข้างแอบชื่นชมในตัวคุณมากๆ การห่างไกลกันครั้งนี้ไม่ได้ให้ มันไม่ได้บั่นทอนความรู้สึกเขาเลย ความรู้สึกของเขาคือกังวลใจในความเงียบของคุณ กังวลใจในการที่ตอนนี้คุณดูโดดเด่น คุณดูรักตัวเอง ชีวิตคุณดูสมบูรณ์แบบ มีความสุข มีความสำเร็จ แต่กับเขา พลังงานของเขาดูด้อยกว่าคุณมากๆ ตอนนี้เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์ เรื่องทรัพย์ก็ดูจะน้อยกว่าคุณ ความสำเร็จ มองมาที่คุณมันคือที่สุด แต่เขาดูหม่นหมอง ดูเศร้าหมอง ดูอะไรก็ในวันที่ไม่มีคุณน่ะ ดูพลังงานของเขาดูลบไปเลยอะ ในชีวิตของเขานะคะ และตอนนี้เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้ การมองมาที่คุณมันดู มันดูสมบูรณ์แบบอะ มันดูเป็นความสุข เป็นพลังงานที่คุณ อยู่ในจุดที่ดูเหมือนจะต่อให้ไม่มีเขา ก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรในสำ- สำคัญในชีวิตคุณอะ แต่กลับเป็นเขา ที่การที่ไม่มีคุณแล้วชีวิตเขามันดู มันดูแห้งแล้ง มันดู เฝ้ารอคอย คิดถึง หน่วงหน่วง มันดูชี มันเป็นความรู้สึกอึนๆ ในชีวิตนะคะ อนาคตข้างหน้ามองไปคือมันต้องเป็นคุณน่ะ ในความรู้สึกเขาตอนนี้นะ ทรมานค่ะ คนคนนี้บอกได้เลยว่าทรมาน ถ้าเงียบกับคุณไปนะ สังเกตพลังงานด้วยนะคะ บางพลังงานอาจจะสลับกันได้นะ ระหว่างพลังงานคุณกับของเขานะ อาจจะสลับกันได้นะคะ ดูซิว่าพลังงานของเขาตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอีกนะคะ แต่คนคนนี้รู้สึกกับคุณดีมาก ถึงแม้ว่าจะเงียบกันไป ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปก็ตามนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าชีวิตเขาตอนนี้น่าเบื่อมาก ใครจะมายื่นมาพูดมาอะไรรู้สึกว่าเขาเบื่อหน่าย เขาไม่อยากจะพูดจะสนใจอะไรใครทั้งนั้นตอนนี้นะ นอกจากคุณ เป็นพลังงานที่คิดถึงคุณมากตอนนี้นะ เขามองว่าตอนนี้ความรู้สึกเขาคือ เขาเดาใจคุณไม่ออก ตอนนี้ ว่า คุณยังอยากจะคุยกับเขาอยู่ไหม คุณจะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งได้ไหม เขาดูเดาใจคุณไม่ออกเลยอะ เพราะดูเหมือนชีวิตคุณมันอยู่ได้ มีความสุขกับตัวเอง ดูแลตัวเองดี อยู่ใน อยู่ใน อ่า เขาเรียกว่า ในจุดที่มันดีแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าเขายังมีความสำคัญในชีวิตคุณอยู่ไหม เขาไม่แน่ใจค่ะ เพราะตอนนี้คุณเงียบมาก และดูเหมือนจะไม่สนใจเขาด้วย เขาก็เลยดูเหมือนตอนนี้ดูคุณชีวิตคุณมีอิสระในตัวเอง อยากทำอะไรทำ ชีวิตคุณดูเหมือนมีความสุข มีอิสระในตัวเองในการใช้ชีวิต ตรงกันข้ามกับเขาทุกอย่าง ที่ทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ เขารักคุณค่ะ เขาเจ็บ เขาอยากกลับมา มั่นคงกับคุณ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งมาก ความนิ่งของคุณการเดาใจคุณไม่ออกมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บอะ อืม เขากลัวคุณแบบว่าความเมินเฉยของคุณ ความนิ่งเฉยของคุณ มัน มันยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมาก สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขาที่ผ่านมา เขานึกถึงเรื่องเก่าๆระหว่างคุณกับเขา เขาเข้าใจแล้วค่ะว่าวันเนี้ย ที่ผ่านมาคุณน่าจะทำดีกับเขามากๆ ห่วงใยใส่ใจอ่อนโยนกับเขา ดีกับเขาทุกอย่าง แต่เป็นเขาเอง ที่มีความไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้น เป็นความที่ไม่กล้ากับความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้น ต่อให้คุณจะทุ่มเทมากแค่ไหนในวันนั้น เขาอาจจะไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันก้าวหน้า ให้มันน่าภูมิใจอะ ที่เห็นแล้วคุณภูมิใจอะ มีแต่การเฝ้ารอคอย นั่นมันก็อาจเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะเมินเฉยใส่นะคะ เขาเสียดายคุณค่ะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้เสียดายคุณ วันนี้เขาอยากทำทุกอย่างนะคะ ที่อยากจะกลับไปหาคุณ เพราะตอนนี้ดูคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขา มันเป็นอะไรที่เขาอยากเคลียร์ อยากคุยกับคุณมากๆ อยากเดินทางมาหาค่ะ บอกได้เลย อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากต่อสู้กับความรักครั้งนี้ใหม่ อยาก take action อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่จะไม่เสียคุณไป ตอนนี้คุณดูชัดเจนเด็ดขาดมากๆ การที่เขามา ที่ไม่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มาแบบ มาแบบ ไม่ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะ ไม่เป็นโล้เป็นพาย เชื่อว่าคุณตัดทิ้งอะ การที่จะเข้ามาหาคุณเขาต้องคิด คิดเยอะมาก เพราะตอนนี้คุณอยู่ใน ในรูปแบบที่แบบชัดเจนมาก คุณจะไม่ยอมอ่อนข้อ หรือจะไม่ยอมมาเสียเวลาอะไรกับเขาอีก จะไม่ยอมมาเป็นตัวเลือก จะไม่ยอมมาเลื่อยเปื่อยกับเขาอีก เพราะตัวคุณเอง เขามองว่าคุณเข้มแข็งมาก ตอนนี้คุณสตรองมาก แล้วคุณรู้สึกว่าอดทนอดกลั้นกับเขามานานมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเข้ามาแล้วคุณจะไม่ทน ถ้าไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่คุณพอใจ เขาเชื่อว่าคุณจะไม่ทนกับเขา การที่อยู่ไปแบบ มีเหมือนไม่มีอยู่แบบแล้งแค้น อยู่กันแบบเป็นความรักที่โดดเดี่ยวและขาดแคลน คุณรู้สึกว่าเขามองว่าความรักครั้งนี้คุณไม่เอา แล้วคุณเลือกที่จะจบจะพัง จากพลังงานหน้าไพ่ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณปฏิเสธเขามากเลยนะคะ คุณเหมือนตั้งใจที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิตเลยอะ เหมือนคุณไม่อยากให้โอกาสเขาเลย ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือ เขาอยากได้รับความสุขนั้นอีกครั้งหนึ่งจากคุณอยากนึกถึงโมเมนต์เวลาอยู่ด้วยกันนั่งทานข้าวด้วยกันไปไหนด้วยกัน มีโอกาสนั้นอีกสักครั้งไหม ให้กับเขาอีกครั้งไหม นั่นคือความรู้สึกของเขาตอนนี้ เพราะตอนนี้ดูคุณเด็ดขาด เข้มแข็ง ชัดเจนมาก เขามองว่าคุณไม่อยากมาเสียเวลาอะไรกับเขา เป็นการเสียเวลา เวลาที่แบบไม่ ไม่คุ้มค่ากับชีวิต เป็น เป็นการเสียเวลาที่เลื่อยเปื่อย เฉื่อยแฉะมานานมากแล้ว ซึ่งเขามองว่าคุณตั้งใจที่จะเมินเฉยแล้วก็ตัดเขาทิ้ง ไม่ได้งอนเพื่อให้มาง้อ แต่เป็นการนิ่ง ตั้งใจที่จะตัดเขาทิ้งอ่ะ ไม่ใช่มาง้อแล้วอยากคืนดีด้วย ไม่ใช่ คุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่ถ้าจะเข้ามาต้องคู่ควรกับคุณ ต้องเข้ามา support ต้องเติมเต็มกันและกัน ต้องเป็นความสุขกันและกัน แต่ถ้าเข้ามาแล้วดูขาดแคลนไม่ต้องเข้ามา ตัดทิ้งเลยค่ะ การงอนครั้งนี้ การเงียบครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณมาก ในวันที่คุณไม่มีเขาดูคุณสำเร็จดูคุณโดดเด่นเข้มแข็ง ชัดเจน ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันดูดี แต่เขาสิ ถอยหลัง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าอยากขอโอกาส โอกาสนั้นอีกสักครั้งได้ไหม แต่เชื่อว่าตอนนี้คุณถ้าจะยาก แล้วการที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่เขาจะต้องถีบดึงตัวเองเพื่ออยู่ในมาตรฐานที่คุณพอใจ ซึ่งดูจากสภาพพลังงานเขาแล้ว ดูต้องใช้ความพยายามอย่างแรงกล้ามาก ไม่ใช่เรื่องง่ายการจะเข้าหาคุณในเวอร์ชั่นนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาในวันนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กับช่อง Queen of Love Tarot ด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ